สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .6 เรามาเรียนดนตรีน่ารู้บทที่ 4 ต่อจาก EP 3 นะคะ กิจกรรมดนตรีพาสนุกการขับร้องเพลงไทย เพลงไทยเป็นเพลงที่มีวิธีการขับร้องไม่เหมือนเพลงสากลบางอย่าง เช่น การมีร้องเอื้อนนั่งพับเพียบเรียบร้อยเป็นต้น ดูการขับร้องเพลงไทยดูนะมีอะไร มีแบบการขับร้องแบบด้นสด ด้นสด การขับร้องแบบด้นสด เป็นวิธีการขับร้องแบบหนึ่ง ซึ่งต้องอาศัยปฏิภาณไหวพริบในการขับร้อง เนื่องจากผู้ขับร้องต้องคิดเนื้อเพลงในเวลาสั้นๆ การสร้างสรรค์รูปแบบจังหวะและทำนองด้วยเครื่องดนตรี เป็นการดัดแปลงจังหวะทำนองของเพลงแล้วใช้เครื่องดนตรีบรรเลงให้เกิดความแปลกใหม่ เปลี่ยนแนวจังหวะของเพลง เป็นการเปลี่ยนจังหวะให้เป็นปกติช้าเร็วหนักเบา หรืออาจมีหยุดบรรเลงเป็นช่วงสั้นๆก็ได้ บรรเลงเพลงไทยด้วยเครื่องดนตรีต่างชาติ เช่น บรรเลงเพลงค้างคาวกินกล้วยด้วยไวโอลิน บรรเลงเพลง Happy Birthday ด้วยระนาดเอก นำเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีต่างชาติมาบรรเลงรวมกัน โดยยึดรูปแบบวงดนตรีไทยไว้เป็นหลักสำคัญ แล้วใช้เครื่องดนตรีต่างชาติมาผสม เช่นนำคีย์บอร์ดมาบรรเลงร่วมกับวงเครื่องสายไทยนะคะ ดูเนี่ยโน้ตเดินหงายเป็นยังไง ด้านนี้เดี๋ยวครูจะต้องสอนในห้อง เพราะว่าจะต้องปฏิบัติด้วยนะคะ วันนี้เราจบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ